นะครับผมนาย moon นะครับเด็กม.6 ที่ลงทุนในตลาดคริปโตเนี่ยปีนี้ปีที่ 3 แล้วนะครับ เคยพอร์ตติดลบนะครับ 50%นะครับพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆครับจนตอนนี้ทำกำไรจากตลาดนี้ได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในหัวข้อที่ว่า รู้ DCA นะครับดูแค่ DCA มันพอแล้วเหรอวะในการลงทุน Bitcoin นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ถ้าจะลงทุนนะครับ ถ้าจะเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งในการลงทุนเนี่ยก็จะเลือกวิธีการ DCA ใช่ไหมหรือไม่ก็รู้แค่วิธีเดียวนะครับในการลงทุนก็คือ DCA เนี่ยแหละ แน่นอนว่า คลิปนี้นะครับผมทำเพื่อใครนะครับทำเพื่อ ไอคนที่รู้แค่ DCA วิธีเดียวนี่แหละนะครับส่วนคนที่รู้ว่ามีวิธีการอื่นนะครับการเก็งกำไรด้วยวิธีการอื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิค ต่างๆนะครับจัดสรรปันส่วนนะครับมีพอร์ต DCA แยกไว้กับพอร์ตเทคนิคแยกไว้อันนี้เรื่องของคุณครับอันนี้ผมไม่มีปัญหาคุณเลยครับทำต่อเลยครับดีแล้วครับ <coughs> นะครับผม แต่ว่า กลุ่มเป้าหมายที่ผมที่จะ กลุ่ม <laughs> สัตว์กลุ่มเป้าหมายที่ผมจะพูดคุยด้วยเนี่ยก็คือไอคนที่รู้แค่ DCA อย่างเดียวนั่นแหละแล้วไม่รู้จักวิธีอื่นเลยนะครับ บอกก่อนครับในตลาดคริปโตเอาแค่คริปโต Bitcoin ตัวเดียวเนี่ยเอาตัวนี้ตัวเดียวก่อน ถ้าใคร DCA ใน S&P 500 นะครับก็ทำไปครับดีแล้วครับกราฟแม่งเหมาะกับการทำอย่างนั้นแล้ว <laughs> ไม่ย่อเลยนะจ๊ะ แต่ Bitcoin เนี่ยมันสวิงค่อนข้างรุนแรงนะครับ สวิงทีประมาณ 70% 70-80% มันเป็นเรื่องปกติครับสำหรับ Bitcoin ในทุกๆ cycle นะครับ ทีนี้นะครับถามว่า DCA ใน Bitcoin มันไม่ดีหรอผมตอบว่ามันดีนะครับมันดีแต่ว่ามันก็มีวิธีอื่นนะครับที่มันสามารถoutperform ได้ดีกว่า DCA นะครับ แต่ว่าใครอยากลดความเสี่ยงของพอร์ตก็โอเค DCA ไปครับเรื่องของคุณนะจ๊ะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมา วนจังวะเดี๋ยววิธีแรกนะครับวิธีแรก การซื้อด้วยEMA crossing นะครับ บางคนสงสัยไม่เคยได้ยินมาก่อน EMA crossing คือเชี่ยอะไรวะพี่ นะจ๊ะ ต้องบอกว่า EMA ก็คือ exponential moving average โอ้โหบางคนได้ยินก็สงสัยว่าไอ้เหี้ยคือเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เอางี้มันคือเส้นค่าเฉลี่ยโดยผ่านการคำนวณแบบพิเศษมาโอเคนะ มันจะมีเส้นอยู่2เส้นนะครับเส้นค่าเฉลี่ย2เส้นมาตัดกันนะครับถ้าเส้น เราจะเอาเส้นค่าเฉลี่ยค่าสมมุติเอาอะไรดีวันที่7แล้ว7กับ30นะครับถ้าเส้นที่7เนี่ยเปิดให้ดูแล้วป่ะง่ายดีนะครับ ถ้าเส้น7ตัดกับ30มาเดี๋ยวดูนะครับอ่ะอันนี้กราฟ Bitcoin นะ แม่งกลับหัวด้วยไม่มัน flip ด้วย โอเคนี่นะ สังเกตว่า เส้นนี้นะครับเส้นนี้สังเกตนะครับเส้นเขียวๆเนี่ยคือเส้น7นะครับเส้นแดงๆครับคือเส้น30นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะอยู่ช่วงนี้แหละ ช่วง FOMO หน่อยนะครับ ตลาดก็จะขึ้นนะครับมาอย่างนี้ผม ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละมือใหม่นะครับ หรือว่าเมานั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้นะครับ คนที่ เพิ่งเข้ามานะครับ ก็จะถามว่าเอ้ย DCA ดีไหมก็ DCA ไปนะครับก็มันก็ดีนะครับเขาก็มา DCA ช่วงข้างบนนะครับ นี่ ช่วงนี้เห็นไหมทีนี้ก็ถัวมาข้างล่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 างเส้นแดงๆเนี่ยนะครับ มาเรื่อยๆแต่ผมนำเสนออีกวิธีคิดหนึ่งนะครับ ว่า เอ้ย ไอเงินเก็บที่คุณ ชีเกียรติมาลงทุนทุกๆเดือนเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ย คุณไม่ต้องลงทุน เก็บไว้ในพอร์ตลงทุน แต่ไม่ต้องลงทุน get ไหมเออจะซื้อละ ไม่ต้องซื้อ เก็บไว้ก่อนนะครับ รอสัญญาณรอสัญญาณนะครับ เขียวแรกนะครับ เขียวแรกที่มันตัดกันนะครับ ตรงเขียวแรกนะครับ เห็นไหมนี่เขียวแรกนะครับที่มันตัดกันตรงนี้นะครับ ให้เอาเงินทั้งหมดนะครับ สมมติรอมานานละ1เดือน2เดือนกูยังไม่ซื้อสักทีนะครับ ตลาดมันแดงอยู่เห็นปะเห็นไหมเส้นมันแดงแดงแดงอยู่ครับคุณไม่มีสิทธิ์ซื้อนะครับ อ่ะพอมันเขียวแรกนะครับ เขียวแรกนั่นแหละ ให้ซื้อนะครับ ตรงเขียวแรกนะครับ อันนี้ทำ time frame week นะทำ time frame week นะใครจะทำก็ไปดูว่านี่คือ time frame week นะครับ ให้ซื้อครับจังหวะที่เขียวแรกของ สัญญาณเขียวแรกนะครับ นี่ สมมติคุณอาจจะ DCA มาเอ้ยเก็บเงินมา 12 เดือนครับ จากการ DCA ใช่ไหมแบบว่าจะเอาเงินไป DCA อ่ะแต่ว่าไม่ DCA นะ เก็บไว้ในพอร์ต 12 เดือนนะครับ เดือนละ เท่าไหร่ 2,000 2,000 แล้วกัน 12 2 24 24,000นะครับ คว้านซื้อจุดจุดเดียวครับ คือจุดนี้ คุณจะได้จุดประมาณเกือบนะครับ เกือบ low เกือบ เขาเรียกอะไรวะ ข้างล่างครับ เกือบล่างสุดเลยนะครับ ของ cycle นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ DCA มาเขาจะได้ราคาเฉลี่ยนะครับเนาะเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5นะครับ เนี่ยก็จะเฉลี่ยนะครับ ต้นทุนก็อยู่ตรงกลาง โอเคไหมเห็นภาพไหมเห็นภาพเห็นภาพปะเออประมาณนี้นะครับ นี่แล้วขายเมื่อไหร่ล่ะ บางคน DCA ระยะยาวนะครับ ก็ทำไปไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่คุณจะไม่ขายจริงหรอวะมันสวิงมันค่อนข้างรุนแรงนะเออมันสวิงทีเนี่ยประมาณ 70-80เลยนะครับ ถ้าคุณไม่ขายเนี่ยก็โอ้เสียดายเงินนะก็ มันสามารถเอาเงินที่ขายตรงนั้นอะมาซื้อนะครับ จุดต่ำสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ เขียวรอบหน้าครับ สัญญาซื้อรอบใหม่นะครับ มันจะค่อนข้าง outperform ได้มากกว่า DCA นะครับ วิธีนี้ การ ใช้ indicator นะครับ ก็คือ EMA crossing นะครับผม ไป search ดูได้นะครับ ไป search ดูได้ <laughs> นะครับ ต่อมานะครับ วิธีต่อมา ใช้ ฟิโบนัชชีนะครับฟิโบนัชชีซื้อถัวที่ฟิโบนัชชีใช่ไหมครับ ฟิโบนัชชีคืออะไรนะครับ คืออย่างนี้ ใน Trading View นะครับ มันจะมีเครื่องมืออยู่นะครับ ชื่อว่า Fibonacci นะครับมันซื้อนะครับในการอัตราส่วนต่างๆนะครับ ว่า อัตราที่มันย่อลงมาเนี่ยมันคือย่อไว้ที่อยู่เท่าไหร่นะจ๊ะ นี่นะครับ มันคือไม้บรรทัดนะฮะโอเคไม้บรรทัดนั่นแหละ นี่นะครับ เห็นไหมเส้นแดงๆนี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ คุณคว้านซื้อที่เท่าไหร่ดีนะครับ ก็ อาจจะเป็น50นะครับ 61.8 ครับ 78.6 ครับ แบ่งเงินครับ แบ่งเงินครับ สมมุติมีเงินก้อนอยู่ก้อนหนึ่งใช่ไหมสมมุติสัก 30,000 หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้ว่าไปครับ 24,000แล้วแต่นะครับ ก็เก็บเงินครับไว้ซื้อที่ราคาที่ 50% นะครับ 1 ไม้นะครับ 61.8 อีก 1 ไม้นะครับ ไม้ละหมื่นก็ได้ครับ แล้วก็ 78.6 อีก 1 ไม้นะครับ เห็นได้ว่า เอ้ย มันค่อนข้าง perform ดีกว่าการที่ไป DCA ตรงยอดข้างบนสุดเลย เกินที่มันเกินกว่า 50% หน่อยเห็นไหม นี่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  นี่ข้างบนสุดอ่ะมันราคาสูงไปครับ ยังไม่ต่ำกว่า 50% ใช่ไหมครับ เหมือนสินค้าครับ เหมือนราคาลดตอนลดราคาเราก็อยากซื้อใช่ไหมตอนที่ มันยังไม่ลดราคาเนี่ย เราก็ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือแนวคิดนะครับนะ ต่อมาครับ กูจะสอน Divergence ดีไหมเนี่ย <laughs> เอางี้ไปดู RSI แล้วกันนะครับ Indicator อีกตัวนึงคือ RSI นะครับนะ RSI คืออะไรนะครับ มันคือ Relative Strength Index กูพูดศัพท์ยากแล้ว ขอโทษ <laughs> เอาเป็นว่ามันคือ indicator ตัวหนึ่งครับที่ วัดกำลังนะครับซื้อขาย ของ 14 แท่งก่อนหน้านะครับ มันจะมีระดับบอกอยู่นะครับว่าเท่านี้ ถ้าต่ำกว่า 70 เนี่ยคือ oversold คือขายมากเกินไปนะครับ ด้วย กฎของเขาเรียก supply demand นะครับ ถ้าอะไรที่มันมากไปเนี่ยมันจะถูกปรับสมดุลให้มันเท่ากันนะครับ ให้สมมติขายมากเกินไปว่าถูกปรับราคาให้มัน สมดุลนะครับอ่ะสมมติตรงนี้นะครับนี่คือ RSI ใช่ไหมเห็นตรงนี้ไหมแดงๆตรงนี้คือ oversold ใช่ไหมคือตรงนี้ใช่ไหมครับ คือช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ที่ มีการขายที่มากเกินไปครับอ่ะสอนต่อเลยนะครับ นี่ มันคือ divergence นะครับที่ผมจะสอน นะครับแป๊บนึงนะ ไปตัดได้บอหรือกูต้อง ต้นสดไปเลยไม่เป็นไร อ่ะนี่นะครับ อ่ะลองดูนะครับลองดูสังเกตว่าณตำแหน่งนี้นะครับRSI ได้เกิด oversold นี่กูมาสอนเทรดหรือว่าสอนลงทุนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ เอาเป็นว่ามันเกิดการขัดแย้งครับการระหว่างของ RSI นะครับ RSI มีระดับที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยต่ำลงใช่ไหมครับเขาเรียกว่า divergence ครับ นี่เป็นจุดที่ดีครับในการซื้อนะครับ ถ้าเกิดใน time frame ใหญ่เนี่ยก็คือเป็นจุด ที่ the best ครับในการซื้อเลยนะจ๊ะ นี่ก็ถือว่ามาสอน วิธีการซื้อ Bitcoin คร่าวๆแล้วกันมาแชร์แล้วกันครับจะทำไม่ทำก็แล้วแต่คุณนะครับ ไปศึกษาก่อนนะจ๊ะ ต่อมาครับอันนี้มันไม่ใช่เชิงวิธีละอันนี้จะเป็นวิธีของเทรดเดอร์นะครับ เทรดเดอร์เนี่ยเขาจะ <laughs> มีวิธีการนะครับในการซื้อที่มันค่อนข้าง สุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยความเสี่ยงที่มากขึ้นเนี่ย reward ที่เขาได้นะก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนั่นคือไปเทรดนั่นเองเทรดอะไรวะเทรด Coin M ปกติเนี่ยเหรียญที่คุณเทรดกันใช่ไหมครับอย่างสมมุติเนี่ยผมใช้เงิน เท่าไหร่ดีมีเงิน1,000 บาทนะครับไปซื้อ bitcoin ขึ้นไป สมมุติ เงินจากเงิน1,000 บาทอะขึ้นไป 1,200 ใช่ครับขายที่ผมมาขายปึ๊บผมได้กำไร200 บาทนะครับทีนี้ ในตลาดคริปโตครับมันมี การเทรดที่ชื่อว่า Coin M นะครับหรือว่าการเทรด margin อยู่ คืออะไรสมมติ แพงสมมติแพงเลยสมมติผมมี 0.01 BTC ใช่ไหมครับ ผมใช้เงินเป็น BTC นั่นแหละในการเทรดนะครับตั้งต้น BTC สมมติ BTC ขึ้นไปครับ BTC คืออะไร Bitcoin นะ Bitcoin Bitcoin คืออะไรขึ้นไปใช่ไหม จากเงินอ่ะ 0.1 BTC ใช่ไหม มันก็ถูกขึ้นไปเพราะว่าราคามันขึ้นเนาะ จาก 0.1 BTC กลายเป็น 0.12 BTC นะครับ แล้วผมก็ขายแล้วเงินที่ผมได้อะจาก จะเป็นไทยบาทใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยจะถูกเป็น BTC แทนเปลี่ยนเป็น BTC แทน นะครับทำให้เราเก็บสะสม Bitcoin ได้เพิ่มขึ้นนะครับในตลาดขาขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การใช้leverage ครับในการช่วยในการลงทุนนะครับ ต้องบอกว่าไอเนี้ยเป็นดาบสองคนครับดาบสองคม คนที่ใช้เป็นก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับคนที่ใช้ไม่เป็นก็จะหมดตัวนะครับงั้นผมไม่สอนแล้วผมแค่พูดถึงการใช้ leverage ครับแล้วก็การใช้ leverage ที่ ปลอดภัยแล้วกันคิดว่า เชียร์ไม่อยากแนะนำเลยเพราะว่าไปศึกษาต่อเอาเองแล้วกันการใช้ leverage มันควรใช้ยังไงนะครับแต่ว่าอีกวิธีที่ผมอยากมาแชร์แล้วกันนะครับก็คือการใช้ leverage DCA นะครับ สุ่มเสี่ยงนะ ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะแต่ก็ โอเคสมมติผมใช้ leverage ที่คูณ2นะครับถ้าราคา Bitcoin ร่วงนะครับร่วงมา 50% พอร์ตผมจะแตกทันทีไม่สิเรียก position นั้นผมจะแตกทันทีนะครับ พอแตกหรือ position แตกคืออะไรก็คือ เงินที่เราลงทุนไว้ใน Bitcoin อันนั้นนะก็จะหายไปเลยนะครับถามว่าแล้ว มันดียังไงล่ะ มันดีตรงที่ว่า มันได้เพิ่มผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าข้อเสียคือถ้าลงมา 50% ก็จะล้างพอร์ตเลยนะครับบางคนก็กลัวว่าเฮ้ยเชี่ยล้างพอร์ตเลยวะกูจะไปทำบ้าอะไรวะ แต่ลองคิดสภาพดูนะครับคุณ DCA อยู่ใช่ไหมครับแปลว่าอะไรแปลว่าต้นทุนของคุณจะถูกดึงลงเรื่อยๆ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 นะครับ ทำให้จุดliquidate อ่ะ มันจะร่วงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ไม่เห็นภาพใช่ไหมไม่เป็นไรนะฟังไปก่อนนะครับเดี๋ยวคุณลงทุนเดี๋ยวคุณก็รู้เรื่องเองว่าเอ้ยที่ผมพูดอ่ะคือเชี่ยอะไรวะนะครับ ประมาณนี้ครับที่ผมคิดมาได้นะครับวิธีการต่างๆเองนะครับ สำหรับคนที่ ดูข่าวช่วงนี้นะเห็นว่าเอ้ย bitcoin มันน่าสนใจ DCA เลยเปล่าก็แนะนำว่าทำเลยนะครับอย่าไป รอนู่นรอนี่ครับทำเลยนะจ๊ะ ครับทำเลยครับจะได้มีภูมิต้านทานครับจะได้มีประสบการณ์ครับในการเทรดคริปโตนะครับลงด้วยจำนวนเงินที่น้อยและเสียได้ก่อนนะครับ ส่วนใครยังไม่มีโบรกเกอร์นะครับหรือว่าจะสมัครลิงก์นะครับก็อยู่ด้านล่างผมนะครับผมจะมี Bitkub และ OKX นะครับผมถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับผม